อยากคัดค้านการตั้งผู้จัดการมรดกก่อนศาลมีคำสั่งต้องทำอย่างไรบ้าง ไปดูครับ ก่อนอื่นเมื่อเจ้ามรดกถึงแก่ความตาย โดยปกติจะต้องมีการยื่นคำร้องขอต่อศาลเพื่อตั้งทายาทคนหนึ่งหรือหลายคนเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตาย จากนั้นผู้จัดการมรดกก็จะเป็นคนจัดการทรัพย์มรดกของผู้ตาย ทั้งรวบรวมและแบ่งให้แก่ทายาท รวมถึงหน้าที่อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์มรดกซึ่งตามกฎหมายคนที่จะเป็นผู้จัดการมรดกได้ก็จะต้องเป็นทายาทที่มีสิทธิ์รับมรดก หรืออาจเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็ได้ แต่กฎหมายก็มีการกำหนดคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้ที่จะเป็นผู้จัดการมรดกไว้สี่อย่างครับ หนึ่ง ต้องเป็นผู้บรรลุนิติภาวะ คือมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สอง ไม่เป็นบุคคลวิกลจริต สาม ไม่เป็นบุคคลที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถ สี่ ไม่เป็นบุคคลล้มละลายคุณสมบัติที่กล่าวไปเป็นคุณสมบัติในเรื่องของความสามารถของบุคคลตามกฎหมาย ถ้าเกิดขาดคุณสมบัติอะไรไป ผู้นั้นก็จะไม่สามารถเป็นผู้จัดการมรดกได้ครับ เพราะการขาดคุณสมบัติดังกล่าว ธุรกรรมบางอย่างของตัวเองก็ยังทำไม่ได้เลย จะไปจัดการทรัพย์มรดกก็ยิ่งไม่ควรได้เลยครับ เราก็ได้รู้เรื่องเบื้องต้นเกี่ยวกับการเป็นผู้จัดการมรดกไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องการคัดค้านการเป็นผู้จัดการมรดกกันบ้างดีกว่า การคัดค้านการตั้งผู้จัดการมรดก เราสามารถคัดค้านได้ก่อนที่ศาลมีคำสั่งตั้งผู้จัดการมรดกครับแต่ถ้าเป็นหลังศาลมีคำสั่งแล้ว เท่ากับคนที่ยื่นคำร้องมีสถานะเป็นผู้จัดการมรดกแล้ว เราก็จะใช้วิธียื่นขอถอนผู้จัดการมรดก แต่วันนี้เราจะดูแค่เรื่องการคัดค้านก่อนศาลมีคำสั่งครับแต่ต้องบอกก่อนว่าในคดีตั้งผู้จัดการมรดกตามปกติ คนที่จะเป็นผู้จัดการมรดกจะต้องเอาหนังสือฉบับหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าหนังสือยินยอมทายาท ซึ่งเป็นหนังสือที่ให้ทายาทเซ็นเพื่อแสดงว่าทายาทยินยอมให้คนที่จะร้องเป็นผู้จัดการมรดก ถ้าเราเป็นทายาทและไม่อยากให้คนที่ร้องเป็นเราก็ไม่ต้องเซ็นนะครับ เพราะถ้าเซ็นก็จะถือว่าคุณยินยอมแล้ว แต่ถ้าคุณไม่ได้ยินยอม ปกติศาลก็จะให้ส่งคำร้องที่มีการยื่นขอตั้งผู้จัดการมรดกมาให้ทายาทที่ไม่ได้เซ็นยินยอม เพื่อให้เปิดโอกาสให้เข้ามาคัดค้านในคดีได้ครับ ทีนี้เรามาดูเหตุในการคัดค้านกันบ้างดีกว่าว่า กรณีใดบ้างที่เป็นเหตุที่สามารถคัดค้านการตั้งผู้จัดการมรดกก่อนศาลมีคำสั่งได้ หนึ่ง ผู้จัดการมรดกไม่มีคุณสมบัติเป็นผู้จัดการมรดก ซึ่งเป็นคุณสมบัติสี่ข้อเบื้องต้นที่ผมเล่าไปตอนต้นเลยครับ สอง ผู้จัดการมรดกปกปิดข้อมูลบัญชีเครือญาติที่ควรบอก สาม ถ้าเป็นผู้จัดการมรดกตามพินัยกรรมและพินัยกรรมเป็นโมฆะก็ถือว่าพินัยกรรมนั้นเสียเปล่า ในส่วนของการตั้งผู้จัดการมรดกก็เสียเปล่าไปด้วยครับ สี่ ถ้าหากมีเหตุให้ควรเชื่อว่าถ้าให้บุคคลดังกล่าวเป็นผู้จัดการมรดกจะจัดการมรดกในทางเสียหาย ห้า เหตุอื่น ๆ ที่ทำให้ผู้ยื่นคำร้องไม่สมควรเป็นผู้จัดการมรดกครับ พอมีเหตุที่จะคัดค้านผู้ที่ยื่นคำร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกแล้ว ทายาทโดยธรรมหรือผู้มีส่วนได้เสียหรือพนักงานอัยการ ก็สามารถยื่นคำร้องคัดค้านการตั้งผู้จัดการมรดก เพื่อให้ศาลตั้งผู้คัดค้านเป็นผู้จัดการมรดกแต่ผู้เดียว หรือให้ผู้คัดค้านเป็นผู้จัดการมรดกร่วมก็ได้ ซึ่งตามปกติถ้าผู้ที่ยื่นคำร้องกับผู้ยื่นคำคัดค้านตกลงกันได้ ศาลก็มักจะตั้งผู้จัดการมรดกร่วมกัน แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ ก็ต้องมีการสืบพยานกันต่อไปว่า ใครเป็นผู้เหมาะสมหรือสมควรเป็นผู้จัดการมรดกมากกว่ากัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการคัดค้านการตั้งผู้จัดการมรดกก่อนศาลมีคำสั่งสำหรับใครที่ชอบความรู้หรือสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากกันแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ของช่องเราไว้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์กฎหมายดีๆ ที่เรานำมาฝากทุกคนในครั้งหน้าด้วยนะครับ หากใครมีปัญหากฎหมายหรือต้องการปรึกษา หรือต้องการแต่งตั้งทนายเพื่อคัดค้านการตั้งผู้จัดการมรดก ก็สามารถให้เราช่วยเหลือดูแลคดีของคุณได้ โดยติดต่อหาเราได้ที่คอนแทคที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับ เพราะเราเชื่อว่าทุกปัญหากฎหมายมีทางออกเสมอ